เรียกเนอะเอาไว้ให้น้องไว้ให้หอายปัน่นอายกินเด้เอกรอไปลา,ลายเลยให้กำลังใจเด้อนี่เด็กน้อยเห็นอายอยู่ป้าอยู่โด่งอายเสียวคนลมไปกินละเลนขอญาต เก่าเข่าหูเอาเอาไป้ลายๆเลย เอาอันนี้หมูซื้อไม้เฮ็ดเกียน,นยหนึ่โล,โลนึงหมูโลนึงเด้อมีหมูแล้วก็ต้องมีหม้อกระทะด้วยนี่หม้อกระทะไฟฟ้าทำนี้ฮลองแกะบ้างด้วลองเอาอกาอ,าอกมาเบิ่มด้วยเอาออกมาเบิ่งดูกั่นให้พ่อจับออกมาให้พ่อเฮ็ดหม้อใหญ่หม้อไฟฟ้าเอาอเฮเรือดี๋ยวก็รุ่นนี้ก็อีกสามร้อยตัว เวลาใส่ลรมัดระวังเดือใส่แล้วเราทอดปั๊บทอดอย่างให้มันดีๆได้มันเพราะว่ายันไฟสอดไปไหม้เฮือนแล้วแหละลองเบ่งแล้วห้อนใส่งานได้ปกติก็ัตจอตัจ เ่ไ้ส่่เีด้อลูกลาดเ,าเลยเอามีไข่ครับจเด้อันนี้กินได้เป็นเดือนพวกอะไอันนีนะาะแล้น้ำปลาตัวนี้อันนี้กินกับข้าวก็ได้เลยเออเวลามน,นี้มีของ นกินได้เข้ากับกินได้เลยนี่ยแต่ตัวนี้ซีแซ่ตัวนี้ตัวนี้เราเอาไว้ใส่แกงใส่ขั่วใส่หยางแต่ว่าตัวนี้นี่กินกินกับข้าวได้เลยแต่ก็ใส่แกงใส่หยางก็ได้ทุกอย่างเลยนี่อันนี้กัเเ็ดกินเป็นจริงนะนาะ้องลองลองแล้วผเคยกินแล้วผมเคยมีแล้วนี่เวลาเจ้าใส่นี่เจ้าใส่อันนี้เนี่ยเจ้าใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็ใส่อันนี้ไฟประมาณว่วงนึงแล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวนี้ใส่ยางละหน่อยแล้วมันจะสีเค็มมีตัวเนียวเค็มที่อยู่นี่นะ แต่ถ้าจะใส่ตัวนี้แล้วก็เป็นงูบบต้องใส่ก็ไรขันใส่ตัวนี้นะเดี๋น้องเสียนาเด้ออันนี้นะเคยหู้ย่ปะอืมอันนี้ก็บเฮาก็คือเอาไว้แทนพวกใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วใส่นี่ใส่ยางมาหน่อยแล้วก็มังคุดคือแบบไปเอาไปเมี่ยนโอเค

อันนี้ปักไฟเอาไว้เสียบปักเออนี่มอหงเข้าตัวนี้เดี๋ยวไล่เลยเอาไว้หงเข้ามันจังปังเพือมันจั่งบทเฟืองเพื่องเออมันจั่งบทเฟืองเพื่องเยอะน้องนู่นไหนวะพุ่งจั่งไปเอาไซเดอรมาตัวให้นูนายหนเจ้าบุงเราบุดียมาหนหน้านนีะ

ตานขึ้นเงือนไหม่โอ้ก็มีโเจาะกระี่นี่ตันเห็ดยูเห็ดกินก็มี่ักแกงอ้อยหมายโมเขีตัดังเหรอนิ้อย่งฮะดูีมากมีตพวกนัมเนาะนีอไรไว้ใส่แกงไหมเกอแล้วอันนี้เอาไว้ใส่น้ำ

่นี่กระเทยมก็ไม่ดีเออไนี่นี่วัวตัวนี้ดีผมวัเอาไปปุ๊นะเอาไปปุเกินเราพอเฮื่ขึ้นเมื่อเราอิปุ๊บัเนี่เงเดย่งเดเอันนี่หมอนมุนนะคอัมุ

บุพเพิ่ส <love> ีให้เราเป็นให้น้องเนี่ยน้องพาให้ขายเยอะขาอยู่กันน่ะป้าก็ป้องเยอะเบียร์มากินมี่ขุ้มือขุ้มือลายแล้วมันพอดีมันพอดีต่อห่างกายโดนโดนจังกินเท่านั้นกินขุ้มือขุ้มือมันพอดีเนะเจ้าผู้เป็นพ่อพ่อเขาเน่ะกินลายพอดีเล้วมี่โดนโดนกินเท่านั้นเนาะ

ไปไปงานเาสุเมเลยาใ้ได้นะีให้เอไหเออนนะเราดีใจเราเลยคหเสียใจเใจลยเสียใจแน่เจวะามีบ่มี้งุมเือดีใจท่านเสียใจจำกัดเนาะเสียใจ อันนี้น้ำตาลก็เป็นนัวตัวนี้้เด้อไปไปงานอันนี้ไปใส่สบู่นลูกตายเจ้าปูอยู่นะไปซื้อเสื้อมาให้ผมว่ามันสิล่งได้หรือเ่อันนี้นี่เป็นขลงกันน้องเส้อหนนี่งได้ยี่บ่่าใีคุ่่นน่นเป็นน้าอย่านเะแบบนันเหอแค่ตัวละไี่มันมีสีก็ให้เก็บนะนะ ไม่เยอะหรอกเจ้าอันนี้ของลูกชายเจ้าเด้อได้เดี๋ยวเราไปเซิเบิ่งว่าของผู้ใดเป็นของผู้ใดมันมีตัวน้อยกับตัวใหญ่ตัวนี้จะเป็นของงานผู้ใหญ่ของหมอนั่นน่ะตัวนี้เป็นของน้องล่าตัวนี้นะไม่ได้โตดีดีเล้หรออันนี้สุดสุดกีฬาที่ให้เขาเลือกเอาเขาจะเอาตัวไหก็ได้เออเป็นสุดต้อยกับโบฮู้เนาะกับโบมีน้องผู้หญิ่งนั่นนะอันนี้ก็เป็นของ โอ้มีแต่ของลูกของพ่อขอมีเลยเนาะลุกได้แล้วพ่อริ้นเลยจะตัวนี้นี่ของผู้ไอ้ฮะอันนี้เราคองอันน้องอันนี้เป็นของน้องเชน่าบุ้งวัชิมักหรือผู้ไอ้กับบุ้งแน่ใจขี้แม่เขาเต้แต่เยอะตัวอยา้งเยอะไปเอาเข้าไปไว้เดินละไล่เด้อ ไปไหมอันทั้งหมดนี่เป็นของเจ้าเมื่อเลยนะถึงของถือเจ้าเมืเลยอันพอดีไอซื้อเพิ่งซื้อของนี่มัดประมาณห้าล้านปลายนี่งซื้อของไอซื้อกลของนี่มัดประมาณห้าล้านปลายรวมเสื้อผ้าก็รวมทั้งหมดเลยรวมเสื้อผ้าผู้ดีเป็นเจ็ดประมาณหกล้านเนาะแม่นบ่รวมเสื้อผ้าเกินบ่ประมาณเจ็ดแปดล้านนี่แหละเนาะซื้อของให้น้องเนาะ โบ้ได้มีอย่างของไอ้ก็อีตอน้นเห็นครอบครัวประมาณแบบนี้แล้วก็เห็นแล้วก็อีอตอนสงสารคือได้มีคนใจดีนนเพื่อนให้มาเป็นเป็นพี่น้องจากทางอ่าตั้งประเทศเราอยู่อเมริกาคนที่เอาเงินในไฟเราไปมาซื้อให้เจ้านี่นะเราอยู่เราอยู่ตั้งประเทศเด้เอ,อเราอยู่อเมริกาเด้เอ,อขอบขอบใจเพื่อนเะเจ้าเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆทีอ่อแบบนี้เงินเงินยังเหลือ เพื่อนบอนกว่าเอาให้น,น้องให้น้องเสียนหน้าเป็นเงินนี่ให้เจ้านี่บุง้งว่ามีอะไรบ้างประมาณเท่าไหร่หล้านถ้าได้จากแส้นนี่แหละล้านฝ่ายเนาะบอนนี่มันบินเต็มๆประมาณล้านฝ่ายแล้วเจ้าหวันแบ่งให้ให้พอห่อไส้ในเรื่องแบ่งให้พ่อไส้เนี่ยมันเป็นเงินเจ้าละเป็นแบ่งให้พ่อไส้แล้วก็ให้น้องไปซื้อกระต้มขนนึ่เรื่อง เป็นของเจ้าไอ้ของมันกะเป็นอะไรดีใจยังวะดีใจดีใจจนดีใจจนน้ำตาออกน้องนเสียหน้าเนาะดีใจจนไม้บ่เคยมีไปให้หลายปัดนี่แน่นอนตั้งแต่เกิดมาสุดมงกับบ่เคยได้ใส่เนาะอ่าไปซื้อให้สองสุตเป็นสุดอันกระโปรงแน่แล้วก็เป็นสุดอันนี้นั่นสุดกระโปรงนั่นเราเอาไว้อันนวลมะกรอ สุดตัวนี้ละเอาไว้เวลาเป็นแม่เขียวปเป็นเป็นนันเจาไปแป้งเอาคว้าสไปเออเขกใส่ใส่สุดนี้เนาะแต่งใหงมันงามๆแต่เข็มขัดบนมีแลวมือหน้าไอซีซื้อเข็มขัดมาให้เข็มนีเอาไว้กนะกับประมาณนี้ละครอบครัวของน้องๆก็ได้ครอบครัวก็แตกแยกแม่กับบริยูนำนะํำเนาะแม่เราก็มีเหตุผลของเรากับบทโทษเราเนาะเรามีเหตุผลของเราเนาะบ่ต้องไปเแกดไปสร้างเราเรื่องเนีอะไรกับแม่เหา ในอะไรกับพ่อเฮาสิ <S <S าเป็นอะไรกระดาติบ่มีกับเจ้ากับโบมีเฮาแม่นบ่เฮาก็ต้องคิดว่าแบบนั้นเรามีเหตุผลของเราเจ้าใหญ่ขึ้นมาเจ้าใหญ่หลายคนเนี่ยเจ้าสิเข้าใจนะเจ้าสิเพียเหตุผลของเรานะเนาะอาไว้เวลามันสิบอกกันเองจะมีไอ้กับประเดี๋ยมไอ้ประเดี๋วหวังอย่างเหรอไอ้เอามาให้มาแบบนี้ก็จะหว,วงังจะให้เจ้าวันเขียเวียเขียงานสร้อยพ่อเบิ้งพ่อเบิ้ลน้องเบิ้งนุ่มเขียเวียเขียงานอ่า อยากได้รถที่หรือเปล่ารถที่ไปขี่ไปรถโมกโต๊ะแดงคันมีในขี่เป็นบนรถที่ไปขี่บ่ลงในขี่แต่คันเงียนเนาะค <I. S 1> ันมีเฮียนขี่นี่เฮียนได้บว่า,าได้เนาะปุรีมีสามคนเมี้ยเปล่าอัดน้องไม่พูดมาหนิรู้เจ้าอยากได้บนรถที่ไปสิถามดิอยากได้บนรถที่รถที่ากได้บปล่รถรถที่เอาไว้ เอไมขี้ไปอันพุดบัตกแตงนะสิเจ้าย่างไปมันไกลเอาบ่ะเอาเนาะไอ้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 ไอเไอ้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 ไอนไอ้ไอ้ไอ้ไอนไอ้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 เอ้ไอ้ไอ้ไอ้อ้ไ้้้บ้อไ้อไ้ไ้เาอ้ไออไอ้ขอบอ้อ้ออ้อง พวกสุโขวัที่เห็นดูน้องๆแล้วก็อีจตุลทงสร้างครอบครัวของกัจเจ้าก็ตามที่เห็นมันกัตามที่เห็นในคลิปที่เราเคยๆร่วมไปนั่นแหละกับประมาณนั้นเลยครับพี่น้องมันให้ภาพมันบรรยายแทนกันแล้วกันบอกเพื่อนว่าหลายมันแห้งเหีวกับประมาณนี้เรื่มันซานกับแบบนี้นะเด็กน้อยก็นอนอยู่สั้นสองเพราะว่ามันนอนอยู่พื้นอยู่ลุ่มมันมันผมมืดมันผมมืดกันเด็กพอลุกนอนแล้วมันผมมืดกัน ค่อยซื <m ics> <m ics> ้อค nah ่อยซื <m <m ้อมุ้งมาสาบอันกับ้อนแบบว่าตัวนี้คือสีการมุ้งบ่ได้ค่ก็เลยให้นี่นี่มุ้งนอนคนเดียวมุ้งนอนคนเดียวให้ให้การมุ้งนอนยันมันมีอันยุงมีอย่างกันแล้วได้ไอ้กั๊บก่อเด้อไอ้เยอะ่อนเด้อดเลยมาเป็นอยังไงบ้างโปรเลย่ยโปร ตั้งใจเด้อโดเมนมาให้ซื้อให้ล้วสิปเป็นกายป็นคนสีบด้านเด้อะโดเมนแบบนั้นเด้อขอให้เจ้ามันจุ๊มั่นเด้ออันนี้ก็คือรางวันรางวันของคนทุมัน่นมันเป็นรางวันถือซะว่าเป็นของควันเด้อถือซะว่าเป็นของควนันปีใหม่เด้อเป็นเป็นของควันวันเกิดเจ้าก็ว่าอะไรสไปบง้ง่าน้องเกิดเดือนใดปีใดตางไอ้ต่างเอ้อแล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นซื้อให้เนีย่ยเงา ใจดีใจงามที่เพิ่นซื้อให้เนาะเพิ่นอยู่ต่างไปได้เป็นฝากนั่นได้เพิ่นบอกประสงค์ออกน้ำดอกแต่เพิ่นก็จากซอยจากซอยซอยโดยที่โบวังโบวังโบวังเราซื้อเสียกคนที่ก็เจ้าให้นะีเนาะโบวังเราอย่างดอกก็เจ้าจากนั้นจากสร้อยจากนี้เนาะอ่าไอเมือ่อกกันเด้เอ,อเฮ้ยเป็นเด็กดีคือเก้าดูมั่นคือเก้าเด้ออ่าอันนี้ก็คืออันรางวัลของเจ้าแหละเจ้าดูมั่นเจ้าเป็นเด็กขยัน เป็นคนฟังฟังพ่ออ่ะแหละเจ้าก็เลยได้กองที่มันดีๆการที่เอาเฮ็ดดีเขาต้องได้สิ่งที่ดีๆเ้อบ่าต้องงานเสียใจเยอยังมีคนที่ให้กำลังใจเจ้ายังมีคนที่ช่วยเหลือบ้ตรบุมีบบุตรบไตรบุตรบุรบุบุตรุ้พรบุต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 อบอตรบเตรบาตรงเต้บุุตรบุารบุตรรบบุีรุสวบเหลือครบุขมีเฮ็ดไป